โหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม DragonNest เอ้ยโดนตีละ ไปเลย <coughs> เราอยู่กับนัท นัตตี้หัวกิวน้องนัทนะครับ <coughs> หัวกิวน้องนัท น้องนัทเฟี้ยวฟ้าว นะฮะ แม่งเอ้ยจะโหดไปไหนเนี่ย เอ้ยวัว มันเติมไม่โดนวัว <coughs> ปาระเบิดเพื่อนนะ มันไม่พูดนะนัทไม่มีไมค์นะครับนัทเลยไม่พูดนัทเลยไม่คุยกับผม <laughs> ไปเต้นทำไมอ่ะ เต้นใหม่อ่ะ เต้นใหม่อ่ะ เอ๊ะหน้าค่าเอาเลยเอาเลยเอาเลย คลิปนี้ผมถ่ายโดยไม่ได้นัดหมายกับน้องนัทนะครับ <laughs> จะไปแฉ จะไปแฉใน Facebook ไอ้เชิบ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  จะไปแฉใน Facebook แล้วก็ลง YouTube อี เก็บของเก็บของ มาเจอบอสละเจอบอสละโอ้กระเด็น ไม่เป็นไรฮะสู้ได้เอ้ากระเด็นอีกแล้ว เอาสิเอาสิเอาสิปั่นไปเอ้า มึงโหดวะ มันโหดวะ มึงโหดมึงโหดไปไหนอะมึงโหดไปไหนมึงโหดไปไหน มึงโหดไปไหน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  ตายแล้ว เย่เย่ ได้แล้ววะ ไอ้นั้นมันไม่พูดกับกูอะ <laughs> อึนเหรอ โอ้โหวาลาไทย เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บมาเก็บมา เก็บมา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  เก็บมา ไหนดาบวะ ไหนดาบของมันเนี่ยเมาเหรอ <coughs> แล้วก็จบคลิปไปแค่นี้กันแล้วกัน <laughs> ถ่ายเล่นๆเฉยๆสวัสดีครับ